ผักหนึ่ง ข้าวเหนียวร้อนๆ โอ้ เอาออกข้างล่างเนาะ มันบัง นี่ โอ้โห ฟักทอง ฟักทองอ่อนๆเลย แซ่บๆ เดี๋ยววิธีทำปะกวางลงให้นะคะ คลิป หอมปลาร้า ไข่ต้ม แซ่บมาก ถั่วแขกจ้ะ ผักคะน้าในสวน อันนี้รอยไข่มันแตกนะคะเนี่ย <laughs> เป็นขาวๆ ถ้าไม่มีปลาร้าตอน ใช้ปลาร้าร้านยาค่ะ มันไม่มีตอนนะ เพราะว่าปะกวางใช้ปลาร้าขวด ปลาร้ายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าปลาร้าร้านยาก็แซ่บนัวคือเก่า แซ่บมาก ไม่หวานไม่เค็มไม่คาว อืม เนื้อปลาสวีเดน โอ้โห ปลาที่มันเป็นตัวตัวหาในสวีเดนหายากค่ะ เพราะว่าปะกวางเนี่ยอยู่บ้านนอกใช่ไหม นอกนั้นก็ต้องไปร้านไทยค่ะ อยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ปลาไทยนะ ไม่ได้ปลามาแบบนี้ แบบนี้มันเป็นแบบว่า แช่ช่องฟรีซมาค่ะ แล้วก็แช่แข็งไว้ที่ ซูเปอร์มาร์เก็ต อร่อย อร่อยมาก อืม อืม เหมือนมันจะแกนๆนะ อืม อร่อย นัวมาก สุดยอด อร่อยจริง เผ็ดเผ็ดนะคะนัวนัวแล้วก็เปรี้ยวเปรี้ยวเอ่อมะเขือเทศ หอมปลาร้าแล้วก็นัวปลาร้ามาก โอ้ยสมใจอยากกินเลยอ่ะ นี่ ฟักทองญี่ปุ่น